นี่อันนี้ก็คือพัดลมที่กำลังเปิดนี่ก็คือคลิปถ่ายพัดลมนะครับ ก็จะเป็นคลิปถ่ายพัดลมก็ ก็จะฟังเพลงด้วยวันนี้ยูทูบเบอร์ฟังเพลง ก็จะเป็นบ้านก็จะมีหลังคา แล้วก็จะมีห้องตรงนั้น แล้วก็จะมีที่นอนตรงนี้ แล้วก็จะมีประตู แล้วก็จะมีห้องตรงนั้น แล้วก็ ยูทูบเบอร์ แล้วก็
อืม
เราก็จะมา ฟังเสียงพัดลม
อ้วนมาก
เราจะมาฟังเสียงพัดลม นี่คือเสียงพัดลม โอ้โห เสียงพัดลมนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาเขย่านี่
Give me so fast.
เขย่าอันนี้เราจะมาเขย่าอันนี้
คนโดนเท่ากับตายแสงตาย
จะมาเขย่าแล้วก็จะนี้
เฮ้ยต้องถอดกลางมามันได้บอล
แล้วก็จะปิดบ้านจะ อันนี้ก็จะปิดบ้าน
มันมัน
โอ้ยทำลายของกูทำไม อีอ้วน
จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องเราด้วยไอการอย่าลืมไปติดตามช่องเราด้วยนะติดตามกันเยอะๆนะ
ตีมัน โอ้ย มัน
ใครที่ไว้อย่าลืมกดไลค์กดใจกด subscribe เราด้วยนะ
เฮ้ยมันติด